สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็สาวนวลก็ได้มาที่ตลาดเก้งกอกพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิพาน้องตองไปชมวิวตลาดพ่อแม่พี่น้องก็ พาน้องไปซื้อเครื่องซื้อของ กินของอยู่แน่เนาะ ตอนนี้ก็กำลังเดิน เข้าไป ก็มีหลายอย่างเนาะเสื้อผ้าหน้าแพร <laughs> น้องตองเอาว่าเสื้อยายนี่ <laughs> บ่มักไม้ซื้อผักต้นผักน้องผักหยังเจ้านะ ตลาดเก้งกอก เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหน่อไม้ เอาไหมน้องตอง เอาได้ไหมเอาไหม เดี๋ยวมาผักน้องผักนุ่งเจ้า เอาในละถุงบ่
เดี๋ยวมันเกิดมาไม่อยากกินเขา พ่อกับแม่มันเมาเนาะ เนียงเขาวันเจ้า
ไปเช้าหม่ำใหญ่บ่
มันบีบมันใส่ปากมันพี่
เสดอสองโลบ่
ไปแล้วไปก็ถ่ายพอหักอาชิลมแล้วพอเมา
หม่ำใหญ่บ้านบ่นี่นะ
ในบ้าน
คือหมากใหญ่ใช่ป่ะ
เออ เขาปลูกเป็นสวนเทียม
อืมแบบมันเขาปลูกไว้หลายๆบ่ แบบเฉพาะเอาไว้ขายเนาะ
เดี๋ยวนี้มันผัด
อืม นวลได้
นวลลายมันแซ่บ
หรือว่าตัวนั้นคือกันเหรอวะ
เอออันเดียวกัน
ขายหมากใหญ่เอามาแต่ประเทศเวียด
โอ้ผมมีได้บริเคยเอามาขายผมมีแต่ลำไยสวนแคมของ เอาแต่เท่านี้นะ
เพราะว่าน้องตอง
ตามที่
หืม
เอายายนะคือเดียวกัน
เพราะว่าล่ะ พอสองโล
เอาวันนี้ได้ยัง
ไปรับซื้อยังบ่นี่ ไปได้ยังล่ะ สิ้นปลาอาหารเจ้าได้สะ สาวนวลก็ได้แต่ตามดังน้องเนาะบ่ฮู้ว่าน้องสิเลือกเอาหยังแหน่พ่อแม่พี่น้อง ไปซื้อปลาบ่เอาเนื้อเนื้อปีกปีกเปียกฮะเอาปลาบ่
ก็ใหญ่บอกมากบอก สามสิบห้า
เอาปลาบ่
เอาบ่สูตรนะ มีสูตรน้อยสูตรป้า
ค้าขายปลาก็มีแต่ปลา นี่ปลาสด ไปซื้อหยังอีกบ่ ซื้ออะไรหยังล่ะ ฮะ ได้เสื้อแขนยาว จัดไป ของกินพอแล้วไป อยากได้เสื้อแขนยาวเพิ่นว่าซั่น
นี่นี่ก็เลย ก็จะชอบเลยโต๊ะเพียงนี้อันคืออ่าคนนั้นมันใหญ่คนน่ะอยากได้เพียงสิ
จะเลอะล่ะนี่นี่ก็งามอยู่นี่ ตาไปดู ว่าสีแบบนั้นบ่ แบบนั้นก็งามอยู่ จักไปทางใหม่อีกแล้ว <laughs> ไปเบิ่งทางใหม่ หึ เอาเสื้อยีนนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเสื้อแน่ เสื้อยีนหั่นน่ะตัวยีนหั่นเด้อ มันแม่นเสื้อมันยิงบ่น้องตอง ฮะ คือว่ามันเป็นหมวดผู้ชายบ่ตัวใดตัวดำฮะ มันยิงตัวดำเนาะ ชายนุ่งได้ยิงก็นุ่งดี หืม มากบ่ได้วางเครื่องเลือกเบิ่งดีๆล่ะ เออก็คือเจ้าอยู่แล้วตัวนี้ก็ได้ น้อยบ่ มาน้อยได้ใส่เสื้อบักใหญ่ โอ้ เจ้าตามใจน้องเพิ่นเลือกก่อน เป็นเสื้อผู้ชายอันนั้นหั่น
เอออะไรเด้อ ปัดทุก
แสนห้าแม่นบ่ ตกเป็นเงินบาทเท่าไหร่วะ
มันบาทเท่าไหร่
สามร้อยกับสี่ร้อย ถึงร้อยหนึ่งเท่าไหร่ล่ะอยู่ตระ
ร้อย สี่สิบสอง
โอ้เอาเอาเอาเป็นเงินกีบเอาแสนแสนห้าเนาะ เอานับเบิ่งก่อนเดี๋ยวอีกยังใบหนึง
สามแสนสี่ หรือสิบพัน
หืม เอาเร็ว <laughs> เอาใบใหญ่เลยมั้งนะ มีอยู่อะ ใบน้อยคืน เออนั่นล่ะ
ไปเด้อ
เลยพอแล้วน้องตัว พอแล้วเนาะ เอาเสื้อแล้วก็แนวกินมากไหมให้พี่น้อง น้อย
ตาโพ
ชมวิวชมวิว อ้า ชกเอ้ยเตะบ่จักหรอก ชกรถเตะบ่จัก อันนี้มันจะลังอิดอิดเนาะ โอ้ยแม่นอีหลีชกเตะ พอแล้วไป ซื้อหยังอีกบัดนี้ ฮะ
บ่ได้ซื้อ
เอาเอาหยังมาฝากน้องนะ
ลำไย
เอาแต่หมากมันใหญ่นะ พอบ่
พอแล้ว
พอ <laughs> คือว่าน่ะน้องก็เอาเอาได้เสื้อตัวหนึ่งเนาะ คือว่าของมากบ่นี่ ฮะ
โดย
ของมาก ป้าติทูแสนห้างามคักก็น้องใส่กับผู้ดีเลือกเลือกตัวเดียวก็เอาตัวเดียวเลย โอ้ถึกใจแล้วโอเคโอเคไปเดินทางต่อสาวนวลก็ได้มาฮอดที่บ้านน้องตองที่เรียบร้อยแล้วเนาะหลังจากที่ว่าเอ่อมากับน้ำทองน้ำทางกับสาวนวลก็เบะตลอดตลาดนี่เนาะโอ้น้ำเต็มประดอนี่ไผโตงไว้ให้บ่ตองบ่ได้อยู่บ้านได้มื้อเลยก็สบายดีเฮายังบ่ได้สบายดีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเลยเด้อนี่เป็นจังไดมื้อนี้ไปเนาะโทรมาบ่เนาะหึเอาไรหยังแน่มื้อนี้น่ะเอื้อยว่าเลือกเอาเลยว่าตาสิว่ามีหยังแน่มาฝากต้นลาน มีแต่หมากไม้แต่กับปลาเนาะ
โดย
ปลานิลก็เกือบตัวละร้อยเนาะก็มีเสื้อเนาะน้องตองเนาะ
โดย
ราคาสี่ร้อยบาทแพงพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือว่าเนี่ยมันก็เป็นรุ่นดีอาจจะเป็นรุ่นดี อันนี้สิเป็นสาดสามผืนเป็นผือต่ำเนาะชาวนวลก็ซื้อแต่ตลาดบ้านชาวนวลพุ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องก็มาไกลอยู่นี่ก็มีเป็นสองเครือที่สิให้น้องปูเบิ่งว่ามันกว้างยาวส่ำใดเนาะก็ยังสาวนวลก็ยังบ่ได้พึ่งเบิ่งพ่อแม่พี่น้องก็อันนี้ก็สิเป็นข้าวว่าเอเพิ่นเนาะ
โดย
ก็น้องเพิ่นก็บ่มีข้าวกินพอดีบ่แม่นบ่น้องตอง
โดย
ข้าวที่เอื้อยเอาให้มาสามสิบโลเบิดแล้วเนาะ
โดย
อันนี้สิได้จักมื้อซะนะ
บ่จักแหล้ว
อันนี้ได้บ่ยี่สิบโลประมาณนั้นเนาะประมาณยี่สิบโลคือข้าวว่าเอเพิ่นให้เนาะเป็นได้อยู่เพื่อนมาเอม่วนบ่
ม่วน
ม่วน <laughs> เป็นได้จ้ะคืออยากมา
มา
ฮะ
มา
คิดฮอดเฮือนบ่
โดย
นอนบ่หลับน้องได้ไปทางใดซั่นเดะนี่
บ่จัก
แม่นอาบน้ำอยู่หนองพู้นบ่
บ่
ไปซะ
คนแถวบ้านนี่แหละ
เอ่อก็มีเสื้อผ้าแพรก็เอามามันนิกมาน้อยพ่อพี่น้องก็พุ่นเสื้อผ้าแพรน้องนำเนาะก็นี่ก็น้องตองปูมึงดูมันใหญ่ส่ำใดนี่ตัวนี้แก้ลองเบิ่งดูเดี๋ยวจะให้น้องแก้เบิ่งเนาะพ่อพี่น้องเนาะจะให้น้องพึ่งเนาะพ่อพี่น้องโอ้กว้างอยู่แล้วน้องตองเนาะยาวอยู่แล้วล่ะโอ้ยาวยาวดีแล้วล่ะตัวนี้เป็นลายดอกไม้พ่อพี่น้องมันเป็นลายเป็ดตัวหนังสือหนังสืออีหยังบ่ฮู้ลายแบบอยู่คักเนาะน้องตองเนาะเอื้อยก็ยังบ่ได้เคยใช้ได้แบบนี้ ก็แม่นอยู่ดอกนอนดิ้นนอนหยังมันก็สำบายมันนิ่มมันเป็นนวม สาดเพื่อสามพื้นพ่อแม่พี่น้องหนึ่ง สองสามพื้นก็ใหญ่อยู่ดอกตัวนี้ก็เนาะ ก็ใหญ่สุดแหละเบิ่ง ให้สตรงน้ำตรงในให้เจ้ากินนี่หือ อันนี้บ่มันว่า มันเกิดมอดค่ะ คือทาสีมันคือเกิดมอดเนาะ เกิดมอดพ่อแม่พี่น้องมันก็เป็นผ้ากระจาดแบบไม้ดิบเนาะเราซื้อมามันก็สิเป็นแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง คันทาสีแล้วนี่ คันบ่ทาสีแฮ่งสิกว่านี้ น้ำกินบ่เทิงมีน่ะ จะกินน้ำฝนเนาะวะ ตัวนี้เบิดแล้วตัวนี้ เวลาฝนตกเจ้าต้องอันพากันอันนั้น โต่งเอาน้ำฝน เดี๋ยวบ่กินเด้อน้ำสางเด้อ เดี๋ยวมันเปื้อน ถ้าว่ามันเบิดมันหยังเจ้าก็ไปสร้างน้ำกินน้ำดื่มอยู่อยู่บ้านเขาแล้วมีขายอยู่แล้วบ่ตุกใหญ่
เหมือนกันแล้ว
อ๋อตะเหลวพุ่นน่ะ มันก็ไปซื้อบ่ได้แล้วอยู่ในบ้านบ่มีแม่นบ่
บ่
เด้อ ถ้ามันเบิดได้น้ำฝนได้เฮ็ดแนวใด กินน้ำสางคือเก่า
โดย
น้ำสางช่วงนี้มันก็คือว่าแหนะมันมันขุดเบิดบ้านบ่ล่ะกินเบิดบ้านติ
โดย
โอ้ใช่กินเบิดบ้านเนาะ
คน
ตอนน้ำขุ่นๆรุ่นนั้นตอนนั้นชาวบัวเพิ่นถ่ายมันเป็นน้ำกินบ่คือน้ำใช้จ้ะบ่ฮะ
โดย น้ำติ
อาจจะว่าน้ำใช้ซะชาวบัวบ่ ถามชาวบัวว่าน้ำใช้ถามน้องว่าน้ำใช้บ่ เป็นน้ำกินบ่
โดย
มันก็บ่ได้อยู่ในหยังบ่อันนี้นะอันตรงน้ำมันก็ใช้ดีอยู่แล้วบ่
สวัสดี
ใช้ดีเนาะ ใช้ดีอยู่แล้วแฟนการเอื้อยทั้งนั้นเลยนี่ <laughs> บ่มีไผออกแบบให้ แบบง่ายๆ เออคอกไก่ให้เจ้าอันบอกอ้ายเจ้าเฮ็ดหลังคาใหม่เด้อ
โดย
เพราะว่าย่าได้ให้เพิ่นต่อไม้ขึ้นประมาณดังสีเนินๆซี้นะ เวลาฝนตกว่าน้ำมันสิได้เฮ็ดซ้ำมัน ห้องหลังคาห้องน้ำก็ได้
โดย
อืม เป็นได้เที่ยวตลาดเฮาดีใจอยู่บ่มื้อนี้
โดย
ได้เสื้องามเลยเนาะ
โดย
<laughs> มักบ่ล่ะ
มัก
จับตัวเดียวเอาเลยบ่ได้เลือกหลายอีก
บ่
อืมน้องแม่นบ่ได้ไล่ซื้อมาให้พระ
บ่
<laughs> น้องมักสไตล์แบบใดล่ะ
บ่จักแหล้ว
บ่ฮู้ อืมพื้นไฟใส่สมบูรณ์แบบเบิดบ่
โดย
เออ เดี๋ยวเจ้ากินน้ำอันสางนะเอื้อยยังถามบ่จบน้ำสางมันบ่ยึงท้องบ่ในบัดนี้นะ ก็บ่ได้เป็นหยังบ่
เป็น
เป็นอยู่บ่
โดย
ยึงท้องเสียบท้องถอกท้องเคยเป็นอยู่บ่
เคย
อืมแปลว่ามันน้ำแบบบ่ได้สะได้หยังบ่คือว่ากินแบบน้ำค้างน้ำหยังซื่อ
แม่น
อืม มันก็ช่วงนี้แฮ่งสกปรกแล้วเนาะ คือว่าน่ะมันจำเป็น แต่สิกินน้ำหยังแม่นบ่ มีแต่ว่าถ้าว่ามีอันนำร้านค้านี่เจ้ามีแล้วเจ้าซื้อกิน ตุกตุกอันแบบเจ้าบีบใส่แล้วคือคือเห็นตุกสีฟ้า
อยู่เฮือนอ้าย
ตุกของอ้ายบ่
ของข้อย
อืม ของเจ้า นั่นแหละมันมีตุกแบบนั้นแหละประมาณตุกหนึ่ง ห้าหกพันที่เขาขายบ่
บ้านตะแลนั่น ห้าพัน
ห้าพันกีบตุกหนึ่งตุกใหญ่
อืม
อืมมันหักไกลนะ
เอาขึ้น
เขามาส่งบ่
เลย
เออ เขามาส่งเจ้าก็เอาเบอร์โทรเขา เด้อ
เลย
ว่าช่วงนี้ยังกินน้ำผลเวลามันเบิดอะฉุกเฉินน่ะเจ้าก็โทรบอกเขา เอามาส่งให้จักสี่ห้าตุกกินเบิดแล้วก็โทรสั่งอีก
อืม
เนาะเขาก็มาเป็นช่วงคือกันเนาะ ก็โอเคถ้าน้องหล่าเอ้ยก็สิเอาเงินให้เจ้าเด้อเงินที่เหลือซื้อเครื่องซื้อของไหนไว้ให้น้องใช้นำเด้อ เอาไว้ซื้อกินเด้อประหยัดประหยัดแน่
เลย เลย
<laughs> ให้ประหยัดได้เพื่อว่าน้องฉุกเฉินก็พอได้แก้เด้
เลย เลย
เฮามีแล้วเฮาฟุ่มเฟือยมันก็สิ
เลย
บัด ฉุกเฉินได้สิเอาใช้หั้นนะเด้อ
เลย
เออคือว่าน่ะ เอ้ยก็ได้มาส่งที่เรียบร้อยแล้วก็มีสารมีหยังหั้นแหละมาฝากมานี่ก็ได้ ก็โอเคสายเอ้ยก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อ
เลย
โดยสบายดี ไปเพิ่นพ่อแม่พี่น้องก็เพิ่นก็ยังบ่แปลงหลังคาเนาะก็เฮ็ดคือคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ก็ส่วนนั้นข้างหั้นก็มันก็สิเป็น สังกะสีเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็บ่มีไม้นิ้วไม้หยังก็ได้เอาเฮ็ดเป็นแบบนี้เนาะ ถ้าว่าเพิ่นสานผ้ากระจาดได้ก็เอาผ้ากระจาดขังเอาแบบข้างในก็สิดีอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อิหยังไก่ไข่แล้วบ่คือว่ามีอันตะกะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะประมาณนี้เนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหลังจากที่สาวนวลได้มอบสิ่งมอบของให้น้องแล้วเนาะ ก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีคือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เพิ่นก็เบิ่งแยงน้องมาอยู่ตลอดพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็น้องก็ ก็เพิ่นก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างก็ญ้อน ผู้ใหญ่ใจดีเนาะพ่อแม่พี่น้องช่วยอุปถัมภ์เบิ่งแยงมาอยู่ อ่าสม่ำเสมอเนาะก็บ่ได้ขาดอิหยัง ไม่ว่าสิเป็นข้าวน้ำซ้ำปลาเครื่องใช้เครื่องสอยก็น้องก็ บ่ได้ขาดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวนวลก็ได้ซื้อไปให้เพิ่นอยู่ประจำเนาะ ก็หลายคนก็อาจจะเห็นอยู่เนาะว่าสาวนวลก็ได้ช่วยแต่คลิปน้องนี่หลายกว่าหมู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือว่าทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเอ็นดูและก็สงสารน้องเนาะเพราะว่าเพิ่นกำพร้ากำพร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็สาวนวลก็บ่มีหยังหลายก็ได้พาน้องไปเที่ยวตลาดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางที่ดีกับสาวนวลก็ขอขอบมกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เพิ่นเมตตาสงสารน้องมาอยู่ตลอดเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง อ่า ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนาเนาะ ก็ เฮ็ดหน้าที่การงานก็ให้เพิ่นประสบความสำเร็จเนาะก็สาธุโมทนานำเพิ่นหลายหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคมื้อนี้ก็สาวนวลก็สิลาทุกคนมื้อก่อนไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดี